ทีนี้เราขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยนะคะสำหรับคุณอลงกรณ์พลบุตรค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเดินทางไปร่วมเปิดโครงการนะคะในเรื่องของการ ใช้ผักปลอดสารพิษค่ะคุณผู้ชมโดยเป็นการปลูก ผักนะคะด้วยระบบปิดซึ่งจะมีการใช้แสงนะคะไปจนถึงในเรื่องของภายในอาคารแล้วก็โรงงานพืชนั่นเองค่ะในเรื่องนี้นะคะสำหรับรายละเอียดค่ะทางด้านของคุณอลงกรณ์พลบุตรได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่า ในเรื่องของโรงงานพืชของบริษัทซีวิกมีเดียจำกัดหลังเปลี่ยนแผนการดำเนินธุรกิจด้านอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ผลิตไฟ LED ปรับใช้ควบคู่กับการดำเนินธุรกิจภาคการเกษตร โดยมีนายชิงชัยคนทัพสกุลในฐานะประธานกรรมการบริหารบริษัทซีวิกมีเดียจำกัด ได้มีการเข้าร่วมนายอลงกรณ์ได้ระบุว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงงานต้นแบบตัวอย่างแนวทางส่งเสริมการทำการเกษตรแบบ Plant Factory ที่ใช้แสงสังเคราะห์ LED เทคโนโลยีสอดรับกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำลังขับเคลื่อนโครงการ Green Thailand สนับสนุนทำเกษตรเมืองในพื้นที่ที่มีจำกัดทั้งตามเมืองใหญ่อาทิเช่นกรุงเทพมหานครภูเก็ตเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์หรือจังหวัดที่มีประชาชนหนาแน่นซึ่งจะสามารถนะคะที่จะยกระดับจากเกษตรแบบชุมชนเมืองไปถึงระดับอุตสาหกรรมของประเทศและสามารถส่งออกได้ โดยบริษัทนี้นะคะผลิตพืชได้ถึง 2,000 กิโลกรัมต่อเดือนค่ะ และยังมีผลผลิตที่ปลอดภัยอีกทั้งต้นทุนต่ำนะคะใช้ทรัพยากรที่น้อยอีกด้วย ทั้งนี้โรงงานที่ใช้แสงในการควบคุมการผลิตภาคการเกษตรทดแทนแสงจากธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วในหลายประเทศค่ะถ้าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยได้ก็จะถือได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ปัจจุบันนะคะเริ่มมีกระแสแล้วก็เทรนด์การรักสุขภาพโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะใช้โรงงานแห่งนี้เป็นต้นแบบและเป็นสถานการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนที่สนใจในอาชีพสตาร์ทอัพเข้าศึกษาเพื่อไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตแล้วก็เป็นทางเลือกให้แก่ผู้อาศัยอยู่ในชุมชนเมืองให้สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องซื้อเองทุกอย่าง ขณะที่ทางด้านของนายชิงชัยได้กล่าวว่าเหตุผลที่สนใจในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจระบบไฟฟ้า LED มาใช้ในภาคการเกษตร เนื่องจากว่าทางบริษัทนะคะมีความพร้อมสามารถเข้ามาดำเนินธุรกิจในภาคการเกษตรได้ รวมถึงมองเห็นโอกาสอีกหลายช่องทางค่ะในภาคการเกษตรในประเทศไทย ที่ปัจจุบันยังไม่ค่อยได้รับความนิยม นอกจากนี้ก็ยังมีแลบทดลองเพื่อที่จะได้ทราบถึงจริตของพืชผัก แต่ละชนิดว่าเหมาะกับแสงแบบไหน สารอาหารแบบไหน ต้องควบคุมสภาวะต่างๆ อย่างไรให้เหมาะสมที่สุด และการลงทุนปลูกพืชในระบบนี้นะคะ จะสามารถคืนทุนได้ภายใน 2 ปีค่ะ แม้ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางบริษัทเองก็มีการปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินธุรกิจ ด้านการขายทั้งระบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ ส่งไปยังห้างสรรพสินค้าชั้นนำซึ่งผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ปัจจุบันนะคะมีโรงงานพืชระบบนี้รวมทั้งหมด 3 แห่ง โดยโรงงานต้นแบบอยู่ที่ถนนเจริญกรุง ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และรองรับการขายนะคะในระบบของ LED Farm ให้แก่ผู้ที่สนใจ และขายผลผลิตที่ได้จากโรงงานพืชไปสู่ผู้บริโภค เพื่อเป็นตัวอย่างในการทำการตลาดอย่างครบวงจร โดยตั้งเป้าหมายขยายช็อปให้ครบ 30 ช็อปในเวลา 3 ปีค่ะ สามารถนำผักสดนะคะวางจำหน่ายในโมเดิร์นเทรดให้ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพทั้งหมด และสำหรับบริษัท Civic นะคะก่อตั้งเมื่อปี 1991 ค่ะ จนถึงปัจจุบันก็คือร่วมระยะเวลาแล้วกว่า 29 ปี ด้วยทุนจดทะเบียน 30 ล้านบาท เป็นบริษัทที่อยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมภาคอิเล็กทรอนิกส์ มีรูปแบบธุรกิจด้านไฟ ป้ายไฟ LED ตั้งแต่หลอดไฟในบ้าน ไปจนถึงโคมไฟถนน จนกระทั่งปรับเปลี่ยนธุรกิจนำไปสู่ภาคการเกษตร หลังภาคเกษตรเริ่มมีมูลค่าสูง และกระแสเทรนด์เรื่องของสุขภาพ การดูแลตัวเองที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ค่ะ
โรงงาน Civic Media นะครับเป็นหนึ่งในโรงงานตัวอย่างต้นแบบที่จะเป็นแนวทางการส่งเสริมสำหรับการทำเกษตรในลักษณะของ Plant Factory ที่ใช้แสงสังเคราะห์ขึ้นมาภายใต้ LED เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยสอดรับกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำลังขับเคลื่อนโครงการ Green Thailand โดยหวังว่าการทำเกษตรในเมืองที่เรียกว่า Urban Farming จะต้องมีการทำการเกษตรในพื้นที่ที่จำกัดเพราะความเป็นตัวเมือง ไม่ว่าจะในกรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ ขอนแก่น เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ หรือว่าจังหวัดที่มีชุมชนหนาแน่น ดังนั้นรูปแบบของ Plant Factory จึงเป็นรูปแบบที่สามารถที่จะขยายออกไปให้กับชุมชนเมือง ในระดับของชุมชน ขณะเดียวกันก็สามารถยกระดับขึ้นเป็นระดับอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก โรงงานแห่งนี้แม้ว่ายังเป็นจุดเริ่มต้น แต่มีกำลังผลิตถึง 2,000 กิโลกรัม ต่อเดือน ซึ่งก็ถือว่ามาก เพราะว่าการผลิตพืชที่ปลอดภัย ผักที่ปลอดภัย ภายใต้ต้นทุนที่ต่ำ ภายใต้การใช้ทรัพยากรที่น้อย แล้วก็ใช้เทคโนโลยีวิทยาการเข้ามานะครับ ในรูปแบบของการทำโรงงานพืช โรงงานผักเนี่ย จึงเป็น หนึ่งในบริษัท แรกๆของประเทศ และก็ที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมา หลายประเทศครับ อย่างประเทศญี่ปุ่น อย่างสิงคโปร์เนี่ยก็มีการทำ โรงงานในลักษณะที่เป็น plant factory แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีแสง เข้าไปในการแทนแสงแดด สำหรับการสังเคราะห์แสง ตลาดด้านของอาหารสุขภาพโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะในยุคของโควิด ซึ่งคนคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพ ตัวอย่างเช่นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ มีเป้าหมายการเติบโตไม่น้อยกว่า 25% เพราะฉะนั้นในเรื่องของความต้องการอาหารที่ปลอดภัยและการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นแนวโน้ม และเป็นทิศทางที่เห็นชัดที่สุดครับ การ เปิดการผลิตของโรงงาน Civic Media ในการทำ Plant Factory ในรูปแบบของ Plus AI นะครับ จึงเป็นรูปแบบที่ น่าสนใจและเป็นรูปแบบที่เชื่อว่าจะก่อให้เกิดเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์ที่สร้างการเติบโตให้กับสินค้าเกษตรอาหาร ที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนครับ
ครับในแง่การลงทุนเนี่ยก่อนที่เราจะลงทุนทำเนี่ยเราได้ทำเรื่องของ Feasibility แล้วเนี่ยพบว่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ยเป็นที่น่าพอใจนะครับประมาณแค่ 2 ปีเท่านั้นเองครับ ในช่วงโควิด ผลผลิตที่ได้จากโรงงานพืชแห่งนี้เนี่ยเราขายแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ออฟไลน์ควบคู่กันไปนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับวางขายออฟไลน์เนี่ยเราวางขายพวก modern trade ทั่วไปนะครับ The Mall นะครับและ Golden Page นะครับก็ผลตอบรับก็คือ ปริมาณ
เป็นเสียงให้สัมภาษณ์ทั้งสองท่านนะคะท่านแรกคือคุณอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะอีกหนึ่งท่านก็คือเป็นเสียงจากคุณชิงชัยคนทัพสกุลค่ะในฐานะที่เป็นประธานกรรมการบริหารจากบริษัท Civic Media จำกัดนะคะซึ่งบริษัทนี้เขาก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1991 แล้วค่ะเริ่มต้นด้วยการ ผลิตนะคะเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะคะ LED นะคะและในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการประยุกต์นะคะในเรื่องของการใช้ในการปลูกพืชในระบบแสงนั่นเองค่ะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแสงจากธรรมชาติหรือว่าแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะเขาได้มีไอเดียใหม่ๆว่านอกจากที่จะสามารถปลูกพืชนะคะหรือปลูกผักในพื้นที่เมืองในเขตพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดนะคะหรือว่าในพื้นที่แคบเนี่ยสามารถปลูกได้และที่สำคัญใครที่สนใจก็สามารถเข้ามา ให้ความรู้ได้อีกด้วยนะคะเพราะมันสามารถสร้างรายได้ได้ไงคะคุณผู้ชมและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะคะมีความปลอดภัยแล้วก็สามารถทำกำไรได้อีกด้วยค่ะเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะสำหรับกรณีการปลูกพืชผักปลอดสารพิษด้วยระบบแสงนะคะที่เป็นระบบปิดเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนค่ะ